เฮ้ยไม่มีตังค์มาปลูกข้าวเลย นั่นใครอ่ะ
เติม Robux สิ ร้าน Elite Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวกพาสและแบบกลุ่ม rate สี่ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า
โอ้จริงดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Bee Swarm Simulator นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็มีโค้ดใหม่เข้ามานะครับเออและวันนี้ก็รู้สึกจะทนไม่ไหวแล้วเล่นเกมนี้เรารู้สึกแบบกำหมัดเล่นมากก็คือมันต้องมันต้องโดนอ่ะเออก็เลยแบบเห็นแพ็คใหม่นะครับก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux เนี่ยก็คือแบบอยากได้มากๆเลยตอนเนี้ยคือก็กะว่าจะมาเติมนะมาอวดอะไรคลิปนี้แล้วเราก็จะสุ่มเออเจ้าไข่สีม่วงนั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงเรื่องโค้ดกันก่อนนะครับอ่ะเรื่องโค้ดนะครับก็นี่อ่ะโค้ดนี่นะครับก็เป็นเพจของ Bee Swarm Simulator Thailand นะครับก็ไม่ได้รู้จักหรืออะไรข้องเกี่ยวกันนะครับแต่พอดีว่าเห็นเพจเขาค่อนข้างมีประโยชน์นะครับก็เลยเอามาแชร์ให้ดูนะว่าเขามีสาระค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็เห็นโค้ดเนาะนี่คนนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่ามี buff โกดแล้วก็เอ่อ buff เกี่ยวกับต้นพริกนั่นเองนะครับอ่ะต้นพริกมันอยู่ตรงไหนครับดันสามสิบห้าหรือก็คือมีไข่สามสิบห้าฟองอ่ะถึงจะเข้าไปต้นพริกได้ตอนนี้ก็เลยยังไม่ขอเติมนะครับเนื่องจากเนื่องจากเรายังไปไม่ไม่ได้นั่นเอง <laughs> เศร้าเศร้ามากอ่าและนี่ดูเพจเขาก็ค่อนข้างมีประโยชน์เนาะเออเห็นไหมของคนไทยแปลไทยเรียบร้อยมีการอัปเดตอะไรเขาก็แจ้งบอกหมดนะครับก็ดีเราก็แบบบอกต่อนะครับก็ขออนุญาตเขาด้วยละกันโอเคต่อมาเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงการเติมนั่นเองอ่ะเนี่ยก็คืออันนี้ดันสามสิบห้านะเนี่ยยังไปไม่ได้นะครับมันต้องไข่สามสิบห้าฟองตอนนี้มีแค่สามสิบฟองโอเคเดี๋ยวเราก็จะเติม Robux นั่นเองเฮ้ๆมาดูกันจึ๊บนี่สปอนเซอร์เรานะครับก็เป็น Robux Shop ที เอช นั่นเองนะครับอ่าก็คือร้าน Elite Shop เก่านั่นแหละตอนนี้นะพี่ก็มีเงินอยู่ สองพันเก้าสิบห้า บาทนะครับอ่าเราก็จะเติมกันเลยวิธีเติมก็ง่ายๆครับเราไปเติมบัตรทรูมันนี่มาให้เรียบร้อยหรือ True Wallet ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็เติมเงินเป็น point ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาเลือกซื้อ Robux แบบกลุ่มหรือแบบ ไอ ดี บวกพาสก็ได้อันนี้ผมก็เลือกเติมที่เป็นแบบกลุ่มนะครับกดเติมนี้อืมอันนี้ก็อย่างแรกต้องคลิกที่เอ่อที่นี้ก่อนนะครับสีฟ้าเพื่อเข้ากลุ่มนี่เข้ากลุ่ม Robux เขาก่อนนะครับอ่านี่พอกดเข้าจอยแล้วแต่เนี้ยพอดีจอยอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ต้องเนาะก็จอยไปแล้วอ่าพออยู่จอยตรงนี้ปุ๊บอ่าให้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วให้เรากดตรงนี้เพื่อเช็คนะครับว่าปุ๊บว่าเราอยู่ในกลุ่มยังอ่าเขาบอกอยู่ในกลุ่มแล้วนี่แล้วเขาจะถามเรานะครับว่าเติมเท่าไหร่เออเราก็ใส่จำนวนเงินไปอ่าอันนี้เราเติมเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบอุ้ยไม่ใช่ เอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบดิ เอ้ยไม่ถึง เฮ้ย no สองร้อยเก้าสิบอ่ะ ก็คือสองร้อยเก้าสิบบาทแม่งเติมสามร้อยไปเลยปะอ่ะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็คือสามร้อยร้านนี้เรทหกนะครับนี่เรทหก ถ้าหนึ่งบาทเติมได้ตั้งแต่หนึ่งบาทนะครับตอนนี้ Robux เหลือ เก้าพันสามร้อย เดี๋ยวเราก็จะเติมเลย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็จะปรากฏ นี่วิธีสั่งซื้อก็ง่ายๆครับกดสั่งซื้อแค่นี้เลย ปึ๊บแล้วก็รอ ปึ๊บอ่าแค่นี้ครับเราก็เสร็จแล้ว ชึบ เรียบร้อย Robux ก็เข้าตัวเราแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าแต่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดให้ดูนะว่า Robux เรามีตอนแรกมีเท่าไหร่ อืมไม่เป็นไรหรอกเนาะก็เติมมาแล้ว มันเข้าแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเช็คให้ดูก็ได้ จืบอ่าวิธีเช็คก็ง่ายๆนะครับก็กดเข้ามาที่ Robux อ่าวันนี้เราเติมแค่ครั้งเดียวนะครับให้เราเอ่อให้กดดูที่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ เข้ามา หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนที่เราเติมเลยเมื่อกี้อันนี้ก็ดูเงินแบบรายสัปดาห์อ่าสัปดาห์นี้ก็เติมแค่ครั้งเดียวแหละ หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อกี้แหละเอออ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ เฮ้อมาซื้อกันดีกว่า อ่ะ มาซื้อเลย จืบนี่ครับภาพ จืบอ่าคุณจะเอาใช่ไหมรออะไรล่ะท่านปรึบอือของเข้ามาปุ๊บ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 โอ้ก็ได้ฮันนี่มานะครับก็คือสองล้านห้าอ่าเราก็ได้เอ่ออะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ได้อันนี้มานะครับอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยยี่สิบห้าอัน มันก็ได้เยอะอยู่นะนี่ไอ้ต้นต้นถั่วอีกยี่สิบห้าอันนะครับแล้วก็ มันมีอะไรมั่งอ่ะคือคือคือไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ของมันนี่ เพราะมันไว้คราฟอย่างเดียวก็เลยไม่ค่อยได้ยุ่งแล้วก็มี ticket ครับเจ็ดร้อยห้าสิบอันเออคือจริงๆที่เติมเนี่ยคืออยากได้อันนี้กับไข่อันนี้แค่นี้แหละจริงๆมีแค่นี้แหละแล้วก็มีซูเปอร์เออน้ำซูเปอร์นี่น้ำซูเปอร์อันใหม่นะครับก็อันนี้จะเป็นบวก buff นะยี่สิบนาทีเลยนะครับก็ถือค่อนข้างดีนะเออเฮ้ย ผึ้งหิ่งห้อยเอ้ยไม่ใช่หิ่งห้อยมา เอาตอนนี้เลยดีไหมอะกลางคืนอะมืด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  หรือไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหิ่งห้อยก่อนพอดีแบบไม่ไหวแล้ว รีไลน์ต้องเยอะหน่อยใช่ไหมเออเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูนะครับว่าจะโดนตัวอะไรมั่ง ปุ๊บปุ๊บผึ้งเกิดปะ เผื่อผึ้งหนามเกิดนะครับทุกๆครั้งนะครับที่มันมืดอะโอกาสผึ้งหนามออกค่อนข้างเยอะนะครับเออ Witches Bee อ่ะเออโอกาสออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามันออกมาเนี่ยเราก็ตีนะเก็บเอาแล้วก็หาตัวมันให้ได้นะครับนี่ขอเก็บก่อนนิดนึงช่วงนี้ติดเกมนี้มากๆเลยที่ไม่ค่อยเห็นก็คือเล่นเกมนี้แหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปไล่เช็คนะแต่ละจุด ของมัน ว่ามันเกิดไหม จึ๊บจึ๊บ คือ น่าจะไม่เกิดนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนด้วย เพราะว่าบางครั้งมันเกิดข้างบนอะเกิดไอ้ตรงไข่ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์อะ เออ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนแป๊บนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บขอฟาร์มก่อนต้องเช้าไง พอรุ่งเช้ามาแน่นอนของดี <laughs> ขอเวลาสักครู่ อ่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมครับเพราะไม่ได้เปิด โอเค อ่าเปิดก่อน โอเค น่าจะได้ยินละ นี่ เดดิ้ง โอเค เอ้ย ผึ้งหนามมาปะ ไม่ออกมาหรอ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ต้นเอ่อ ข้างบนอะ ภูเขาแล้วก็ ไอ สับปะรด เพื่อออกแถวสับปะรด โอเค สักครู่สักครู่ เห็นฟ้าไม่ต้องตกใจนะ คลิปดึงดึงให้นานไว้ ดึงให้มันสิบนาที ใครอยากดูก็กอเอา แต่นี้เราจะมาบ่นๆไปให้ฟังด้วย ก็ คือถ้าเล่นเกมนี้ก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะครับ อืม อู้ว้าว พี่ก็ค่อนข้างติดใจเกมนี้นะ เออ ใครที่อยากให้พี่สอนทำเกี่ยวกับอะไรสามารถบอกได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนให้นั่นเองนะครับ อืม ถ้าอยากแบบให้สอนนะ เออ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ลูกพ่อ จุ๊บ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  โอเค เราไปเช็คก่อน นะฮะ เหมือนจะไม่มีแฮะ เหมือนจะไม่ออกมา ผึ้งหนาม ผึ้งหนามที่น่ารัก อ่า ถ้าคลิปนี้เสียงเบาไม่ต้องแปลกใจนะครับ เนื่องจาก เปิดไมค์เบานั่นเองนะครับ ไม่รู้ไป เอ้ย เกิดป่ะ ออกไม่มี ตกใจเห็นหนาม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า เออ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็มี gifted ทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็มีตัวซ้ำหนึ่งตัว ก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะเอาออกนะครับ ก็ตัวหนึ่ง gifted ออกตัวหนึ่ง แล้วก็จะเอาตัวนี้ออกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนี้ก็จะเอา ticket ไปซื้อเจ้า เอ่อ ไอตัวอีเวนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาเรามาสุ่มกันก่อนดีกว่า อ่า เอาตัวนี้ออกเนาะ เราต้องใส่เวลเยอะๆปะ จริงเราต้องใส่ตัวเวลเยอะอะ ใส่นี่ดีปะ เนาะ ขอไม่ให้ได้ตัวซ้ำอะ ขอไม่ได้ตัวเนี้ยซ้ำอะ ขอแค่นั้นแหละ พอเลย โอเค ใส่ไป จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ แม่งได้ตัวกากสุดเลย <sighs> Mythic เนี่ย มันมีทั้งหมดเออเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยเออแว้นๆอะสีแดงอะเออได้ตัวนี้มาก็ไม่เป็นไรหรือตัวนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันดีไหมฮะแต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้ว่ากากเปล่านะอันนี้เดาๆนะครับก็ ประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาโชว์เกลือแล้วก็อีกอันนึง ticket ก็จะไปซื้อผึ้งอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ไปซื้อเลยได้ไหมไม่ค่อยซื้อแล้วกันอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแหละก็มาอวดมาอวดมาอวดอวดอวดเท่อวดเท่ แล้วเดี๋ยว เราก็ ไหนๆก็จะอวดแล้วก็ขออีกสักหน่อยดีไหมสักป้าบดีไหม มี เยลลี่ เยลลี่ตั้ง ตั้งร้อยสามสิบขอสักขอสักสามสิบอันนะเอา gifted ออก จึ๊บ epic ปึ๊บ สามสิบนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บสามสิบแปดอ่ะ <laughs> เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนิ่งเลยนิ่งเลยสามสิบอัน เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสักพักน่าจะหมดเป็นร้อย ปึ๊บอ๋อ no ออกมาเถอะ regen ก็ได้ โอ้เฮ้ย legend โอ้ ว้าว อยากได้มานานแล้ว เจ้าสิงโตโอ้โหโคตรเจ๋งเลย ตอนนี้ช่องก็ครบแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ไม่ซ้ำกันแล้วใช่ปะเนี่ย เอ้ยยังมีซ้ำอยู่ก็คือนินจาแต่นินจาเดี๋ยวว่าจะรีออกอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็โอเคนะตารางก็ไม่ซ้ำแล้วเฮ้ยโคตรดีใจอ่ะ เอ้ยยังมีซ้ำอยู่นี่หว่าตรงนี้โอ้โหโคตรแฟต หนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวเราซื้อไอ้เจ้าอะไรนะแพนทอมปะตอนนี้ ใช่ไหมตัวไอ้ นี่ตัวนี้ใช่ป่าวะเออเออตัวนี้แหละเจ็ดห้าร้อย ticket ซื้อมาเลยปื้บ เรายัดเลยครับโอ้โหเราจัดเต็มมากวันนี้ อือหือเติมแค่พันเจ็ดอะเทพเลย อืมเทพตรงไหนวะไอตัวหลับละกันใส่ตรงนี้เนาะ หรือใส่ข้างบนดีวะมันจะได้แบบดูเท่ๆหน่อย ใส่ข้างบนแบบป้าบว้าวเฮ้ย ทำไมกระดานมันดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ้โหว้าว <laughs> วันนี้ก็จะมาอวดประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปวิดีโอก็มาดูความเกลือกันนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายจ้า